สามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับสำหรับราศีธนูนะครับจะเป็นอย่างไรนะมาดูลักษณะแรกดีกว่านะนิสัยเออนิสัยของลักษณะแรกเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่คนปีนเสาไฟฟ้านะเออเป็นช่างไฟฟ้าหรือเปล่านะเออคือเขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคนคนนี้นะเขาเป็นคนจริงจังในการทำงานนะเออเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะเป็นคนที่มีความรู้เฉพาะเจาะจงเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาเป็นคนที่ศึกษาลึกอืมเป็นคนที่คิดเยอะก็ว่าได้เหมือนกันนะเอออ่ะมาดูซิแล้วทัศนคติเป็นอย่างไรนะสำหรับลักษณะที่หนึ่ง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เพื่อนไม่ทิ้งกันนะพอในบทของความรักเขาจริงจังเต็มที่นะเนี่ยนะในเรื่องของความรักก็พร้อมที่จะ เหมือนเปิดรับเออเปิดรับความสัมพันธ์นะไม่มีความแบบมาเยอะกับความสัมพันธ์แต่ไปเยอะในเรื่องงานมากกว่าเป็นคนที่เหมือนคลั่งรักเออว่างั้นได้เลยนะเออก็เป็นคนที่คลั่งรักเหมือนกันอ่ะมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะเขาเป็นคนบ้างานเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองนะแต่ก็ไม่ได้ไปสนใจใครเยอะแยะมากมายนะครับแล้วดูซิว่าเขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่านะไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ทะเลใจนะคือเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะอะเออไม่ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเรื่องของความรู้สึกก็เป็นมาเป็นที่ตั้งอย่างแรกเลยเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เขามุมมองเขานะคือเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนการที่ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาแต่เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจทำให้ความรักมันเบ่งบานนั้นเมื่อคุณเจอคนลักษณะที่หนึ่งเนี่ยก็ขอให้จริงใจกันก็พอนะจริงใจเขาก็พร้อมรักเขาพร้อมเอาใจใส่เขาพร้อมที่จะเปิดใจไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมาก็ตามเขาพร้อม support ในทุกอย่างอยู่แล้วนะขอแค่ไม่ทิ้งกันก็พอแล้วนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของลักษณะที่สองเป็นอย่างไรนะครับลักษณะที่สองนิสัยเป็นอย่างไรดูซิ นิสัยนะครับไพ่ขึ้นเป็นคนอ้วกนะเอออ้วกเป็นอะไรอ้วกเป็นแบบ โครงกระดูกออกมาเลยเขาเป็นคนเปิดเผยนะเออเป็นคนที่ไม่มีอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นนะครับเป็นคนที่พูดอะไรแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับสำหรับคนคนนี้นะอ่ะมาดูซิว่าแล้วทัศนคติเป็นอย่างไรกับคนที่ตรงไปตรงมาคนคนนี้นะไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งดาบตายเอาดาบหน้าเป็นคนลุยนะเออไม่อะไรเลยกับเรื่องของ แบบ เขาจะคิดยังไงจะเป็นยังไงเขาเป็นความที่จะลุยปุยคุยกันก่อนเออว่ายังไงแบบไหนชอบก็บอกมาเลยไม่ชอบก็โอเคไม่ต้องสนใจไม่ต้องรู้จักกันเออคือเป็นเรื่องของพลังงานความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื่องของ เอ่อความเข้าใจเป็นเรื่องของการที่เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจให้กับคนที่เขาชอบจริงๆนะครับอ่ะมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นเป็นไพ่งัดข้อนะครับ คือเขาเป็นคน extrovert นะ ชอบเข้าหาคน ชอบที่จะเจรจา ชอบที่จะพูดคุย ชอบที่จะทำความรู้จักกับคนทุกๆคนที่เข้ามานะครับ แล้วอายุล่ะ เออ มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่ากับคนลักษณะนี้นะ ดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พื้นที่เล็กๆนะครับ เขาเพียงแค่อยากได้คนที่รู้ใจเขาจริงๆอ่ะ เออ คราวนี้เขาลุยเข้าไปเนี่ย จริงๆเขาไม่อยากจะไปเสียเวลา ต้อง ต้องมานั่งแอบ ต้องมานั่งศึกษา เปิดใจเข้ามาคุยกันเลยดีกว่านะ เพื่อจะสานสัมพันธ์ เพื่อจะเข้าใจกันไปเลย เมื่อคุณเจอคนลักษณะที่สองนะ แล้วคุณรู้สึกว่า เอ้ย คนเนี้ยก็โอเคนะ เป็นคนเปิดเผยดี ก็ขอให้จริงใจกับเขาก็พอ เขาพร้อมที่จะดูแลจิตใจซึ่งกันและกัน เขาพร้อมจะเปิดใจให้ตัวคุณแบบเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะ มาดูซิในเรื่องของลักษณะที่สามเป็นอย่างไรนะ นิสัยเป็นอย่างไรดูซิ โอ้ ไพ่กระเด็นมาเลยนะ ไม่แรงไปหน่อยนะ ไพ่ขึ้นเป็น สามสิบ บาท เออ นิสัยของเขาเนี่ย เพราะเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย บางทีไม่คิดอะไรเลยก็มีเหมือนกันนะ เออ คือเขาเป็นคนที่แบบไม่อยากไปอะไรกับใครเยอะแยะมากมาย ชอบที่จะใช้ชีวิตเพื่อหาเงิน ใช้ชีวิตเพื่อจะหาความสุขให้กับตัวเองก็พอแล้วนะ เป็นเรื่องของ เอ่อ ความคิดของตัวเขาที่เขาไม่ขวนขวายอะไรมากนักนะ เป็นคนที่แบบมักน้อยนะ มักน้อย แล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่คนอื่นไหมก็เอาใจใส่นะ แต่ก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะช่วยอะไรใคร มากกว่าเป็นคนที่เหมือนอยู่ในมุมของตัวเองนะครับ อ่ะ มาดูซิในเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไรนะ ลักษณะที่สาม ไพ่ขึ้นกรงทองนะ คือเขาเป็นคนที่กลัวความรักเหมือนกันนะ มันเหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอนะ สำหรับคนที่สวย สำหรับคนที่หล่อนะ เขาเหมือนเขายังอยากที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้ได้รักกับใครสักคนนะ เหมือนเจอเรื่องแย่ๆมาจนทำให้เขาปิดกั้นตัวเองเหมือนกัน สำหรับลักษณะที่สาม อ่ะ มาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะ คือเขาเป็นคนที่กลัวนะ ไพ่ก็เป็นงูเห็นไหม คือเขากลัวนั่นแหละ เรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน เอ่อ ไม่ดีทั้งเรื่องเพื่อน ทั้งเรื่องคนรอบข้าง ทั้งเรื่องของความรักนะ เขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งสุงสิงกับใคร เก็บตัวเองมากกว่านะครับ แล้วดูซิว่าอายุล่ะ เออ มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูสิเขามีงูมาเต็มเลยนะ เออ มีความกังวลนั้นเนี่ยนะ ดูสิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างสำหรับลักษณะที่สามนะ เขามีความกังวลเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ เออ ไพ่ขึ้นเป็นแรงดึงดูด ไพ่ขึ้นเป็นสองถ้วยเนี่ย บ่งบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีความกังวลนั่นแหละนะ เรื่องของความสัมพันธ์ มันกลัวจะดึงดูดคนที่เจ้าชู้มาหาเนี่ย ดูสิไพ่ขึ้นเป็นเท้าหัวงู เขากลัวเหมือนกันว่าถ้าหากคุณเจอเขา เขากลัวว่าคุณจะเจ้าชู้หรือเปล่านะ เป็นความคิดฟุ้งซ่านของเขา เพราะเขาเจอเรื่องของความรักที่มันถูกจกชิงแย่งไปนะ เรื่องของความรักของมือที่สาม ที่มันทำให้มันลวงมาหลอกตัวเขาทำให้เขารู้สึกแบบเออมันก็ไม่อยากจะเปิดใจเหมือนอยู่ในกรงในจิตใจตัวเองตลอดเวลาดังนั้นลักษณะที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกำแพงใจเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นถ้าคุณเจอคนลักษณะที่สามเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหนึ่งหากคุณรู้สึกชอบรู้สึกคนนี้ใช่จริงๆก็ต้องใช้เวลาเพื่อจะเปิดใจให้รักเนี่ยมันพัฒนาต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสถานที่กันบ้างดีกว่านะสำหรับ ทั้งสามลักษณะจะเจอที่ไหนได้บ้างนะครับ สำหรับสถานที่แรกนะครับเป็นที่ไหนดูซิไพ่ขึ้นเป็นเชฟร้านอาหารในช่วงนี้นะเออหากคุณได้ไปทานอาหารที่ภัตตาคารทานอาหารที่ร้านค้าที่ไหนก็ตามเนี่ยก็ลองนะสอดส่องสายตาหน่อยเอออาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่ทานโต๊ะข้างๆเออเรื่องเพื่อนที่มากับเพื่อนๆคุณที่คุณไปปาร์ตี้ร่วมกินข้าวกันก็มีโอกาสได้เจอนะนะสำหรับทั้งสามลักษณะได้ด้วยเช่นกันนะครับ สถานที่สองนะครับไปขึ้นเป็นเที่ยวนะเออเที่ยววัดเที่ยววาสายมูนะไปเที่ยวไหว้เทพเทวาต่างๆเออมีโอกาสนะคนที่นั่งไหว้อยู่ข้างๆคุณหรือคนที่อยู่ทริปเดียวตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะเออไปทั้งแบบไปทริปเที่ยวไปกินด้วยนะเออนะได้นก ได้แบบสองต่อเลยนะครับ สามไปขึ้นในเรื่องของ เอ็กซ์ตร้านะไปขึ้นในเรื่องของการทำงานการรับจ็อบเล็กๆรับจ็อบพิเศษนะเออก็ได้พบได้เจอนะกับการทำงานนะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกับคุณนะหรือเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นลูกน้องมีโอกาสได้หมดได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของทั้งสามลักษณะด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแถมนะสำหรับลักษณะที่ต้องระวังเออลักษณะที่ต้องระวังในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ไพ่ขึ้นเป็นเก็บออมมาเรื่องเงินหรือเปล่าเนี่ยนะเออว่าอย่างไรต่อดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นเป่าประกาศเนี่ยมาโอกาสนะโอกาสเนี่ยมากับในเรื่องของคนที่เข้ามาหาตัวคุณเพื่อจะมาหาผลประโยชน์ในเรื่องเงินทองนะครับแล้วก็เหมือนมาขอความช่วยเหลือมาขอความคิดเห็นคุณนะก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยเข้ามาหาแล้วก็มาพูดมาคุยแรกๆเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของความรักเลยหลังๆเนี่ยมันทำให้คุณใจคุณรู้สึกแบบอยากช่วยเหลือเขาจังเลยรู้สึกแบบจิตใจมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวหลงในรูปเห็นไหมไพ่ขึ้นเป็นแบบเทวดานะหลงในรูปหลงในความคิดของเขาการเป็นตัวตนของตัวเขามันเลยทำให้คุณหลงรักโดยที่คุณไม่รู้ตัวและมีโอกาสเสียเงินเสียทองโดยที่มันไม่เป็นเชิงหลอกอ่ะมันเป็นเชิงที่คุณเหมือนแบบให้โดยเสน่หาสุดท้ายแล้วมันเจ็บอกเจ็บใจเสียเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับอะไรแบบนั้นเลยนะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแต่ว่าเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ